เมื่อวานผมได้มีโอกาสนั่งคุยกับน้องๆนักศึกษาฝึกงานที่โรงเรียน
ครับ
บอกว่าจะไปนั่งเสวนาคุยเรื่องวิทยาศาสตร์พลเมือง
ครับ
อะไรเหรอครับครู
อ่า
แต่พอไปศึกษาจริงๆมันอยู่รอบมันอยู่ใกล้ตัวเรามากครับ มันก็คือ active learning อย่างหนึ่งนั่นเองเพียงแต่ว่าการเก็บข้อมูลการรวบรวมข้อมูลเชิงประจักษ์
อ่าอ่า ครับ
การทำให้ เชื่อมโยงกับภาคประชาสังคมเครือข่าย ต่างๆนานาแล้วก็เก็บเป็น หลักฐาน
ครับ
เพราะว่า active learning เนี่ยก็กิจกรรมอย่างหนึ่งของโรงเรียนแต่ว่า วิทยาศาสตร์พลเมืองเนี่ย มันมีผลงานออกมาแล้วคนอยู่ที่ไหนก็เข้ามาดูได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ส่วนนี้มันหายไปเนี่ยมันมัน มันจะยังไงถ้าเกิดว่า
เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย
ใช่ครับ
ครับโอเคครับ ประเด็นทิ้งท้ายครับทางบ้านเรียน
ว่าในฐานะคุณแม่คนหนึ่งค่ะที่ก็รับผิดชอบจัดการศึกษาของลูกที่อยากให้เขาเติบโตขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ย
ครับ
ก็คิดว่าจำเป็นมากนะในเรื่องของการเรียนรู้นอกห้องเรียน แล้วก็
อ่า
ยังยืนยันที่จะเลือกวิถีโฮมสคูลถ้า ลูกเขายังพร้อมยังพร้อมจะเดินนะคนโตก็ยังยืนยันที่จะเลือกคนที่สองแม้เขาปีนี้เขาเลือกที่อยากจะเข้าโรงเรียนนะคะเขาก็อยากไปทำกิจกรรมแล้วก็อยากเรียนลูกเสือเขา
ครับ อ่าอ่า
ก็เข้าเลยแต่ว่าคุณแม่ก็ยังรู้สึกว่ามีความจำเป็นที่อยากจะให้เขาเรียนรู้นอกห้องเรียนวันนี้ก็ลาโรงเรียนมาจัดกิจกรรมด้วยค่ะแต่ตรงนี้ก็ยืนยันว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้เด็กๆนะคะเติบโตขึ้นอย่างมี
อืม อืม มีระบบกึ่ง homeschool กึ่ง school ควรจะมีนะครับถ้าอย่างนี้นะ ตอบสนองเขาอยากเรียนวิชาไหนก็ไปเรียน ไม่อยากเรียนวิชาไหนก็ไปศึกษาและเรียนรู้นอกห้องเรียน
จริงๆเมื่อกี้ฟังห้วยซ้อใช้เลยค่ะแบบนั้นเลยระบบสอนห้องเรียน
ใช่ครับ ก็ก็ ระบบ หนึ่งจุดห้า ครับที่เรียกกันครับ
ใช่ใช่
ครับ ครับครับผ่านผ่านมาทางนี้ก่อนนะครับขออนุญาตผ่านมาทางท่านผอ.วรวัฒน์จะทิ้งท้ายช่วงท้ายประเด็นสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาอะไรยังไงบ้างครับเชิญครับ
คือความจริงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะครับเพียงแต่ว่า เราจะทำยังไงที่จะสื่อสารให้กับทุกหน่วยงานการศึกษาทุกโรงเรียนเข้าใจตรงกัน เพราะอาจจะมีบางผู้บริหารบางโรงเรียนครูบางแห่งที่อาจจะยึดติดกรอบแนวคิดเดิมๆนะครับไม่เหมือนกับผู้ร่วมเสวนาวันนี้ซึ่งซึ่งเปิดมุมมองแล้วแต่ผมก็เชื่อว่าหลายคนหลายคนนะปัจจุบันเนี่ย ผู้บริหารหรือครูเนี่ยหลายคนก็เริ่มเริ่มเข้าใจเรื่องของการเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยปัจจัยหลัก